โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายจัดพิธีปฐมนิเทศเปิดเรียนบาลีประจำปีการศึกษา 2558 ศูนย์ฟื้นฟูศีลธรรมสิงห์บุรี ธรรมอุทยานบ้านแป้งจัดพิธีทอดผ้าป่าถมที่ดินเพื่อปรับภูมิทัศน์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีจัดปฏิบัติธรรมและพิธีถวายสังฆทาน ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีถวายคิลานะเภสัช ด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีคุณผู้ชม DMC ทั่วโลก และสวัสดีคุณผู้ฟัง DMC ทางสถานีวิทยุชุมชนคนคลอง 3 FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ DMC News หรือสามารถส่งข่าวกิจกรรมงานบุญมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะ โดยในวันนี้เราก็มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนา มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสรีระสังขาร พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ คณะสงฆ์จาก 10 ประเทศ ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อส่งกำลังใจช่วยผู้ประสบภัยชาวเนปาลค่ะ นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกกล่าวว่า เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นประเทศอินเดีย ณ พระมหาเจดีย์พุทธคยารัฐพิหาร ได้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์หรือพิธีสวดมนต์ใหญ่นานาชาติ เพื่อหยุดภัยแผ่นดินไหว โดยมีพระมหานิพนธ์ ญาณวีโร เลขานุการวัดไทยพุทธคยา พร้อมคณะพระธรรมทูตไทย ตลอดจนพระภิกษุสงฆ์จากนานาประเทศ อาทิ พระภิกษุสงฆ์จากประเทศอินเดีย จีน ลาว พม่า กัมพูชา ทิเบต สามเณรบังคลาเทศ ลามะปูตาน ลามะเนปาล เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีภิกษุณีจากประเทศไต้หวัน เวียดนาม แม่ชี อุบาสก อุบาสิกา เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จุดเทียน และเวียนประทักษิณรอบองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยา เพื่อส่งแสงแห่งบุญไปให้แก่ชาวเนปาล และเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลา 16 นาฬิกา คณะสงฆ์ไทย และพระมหายานจำนวน 200 รูป ได้จัดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ Prayer for Nepal จุดโคมสันติภาพ เวียนประทักษิณบูชาพระเจดีย์สวยัมภูวนาถและนั่งสมาธิ ณ ลานทางขึ้นเจดีย์สวยัมภูวนาถเพื่อสร้างสันติสุขในประเทศเนปาล ซึ่งภาพพิธีจุดโคมสันติภาพส่งสันติสุขแก่ชาวเนปาลในครั้งนี้ ได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์กานติปู หนังสือพิมพ์ใหญ่ที่สุดของประเทศเนปาลด้วย ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีปฐมนิเทศเปิดเรียนบาลี ประจำปีการศึกษา 2558 ค่ะ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีประถมนิเทศ เปิดเรียนบาลีประจำปีการศึกษา 2558 ณ ห้องประชุมอาคาร 2 โรงเรียนพระปริยัติธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรมสุรัตโน พระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทแก่สามเณรใจความว่า วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศสามเณรบาลีวันแรก จึงอยากจะให้ข้อคิดในเรื่องการศึกษา โดยมี 3 ประการประกอบด้วย 1. การศึกษาคืออะไร การศึกษาบาลีเรียกว่าสิกขา แปลว่าการเห็นด้วยปัญญา การศึกษาการเห็นด้วยตนเอง 2. ศึกษาอย่างไร องค์การยูเนสโกได้ให้ปรัชญาด้านการศึกษา 4 เรื่องคือ Learn to know เรียนเพื่อรู้ ทางบาลีเรียกปฏิเวท Learn to do เรียนแล้วต้องทำได้ ทางภาษาเรียกว่า ปฏิบัติ Learn to be เรียนเพื่อต้องการจะเป็นอะไร เช่นอยากเป็นนาคหลวง หรืออยากเป็นพระนักเทศน์ ก็ต้องทำให้ได้อย่างที่ต้องการจะเป็น และสุดท้าย Learn together เรียนเพื่อนำความรู้ไปใช้ให้เกิดปัญญา 3. ศึกษาเพื่ออะไร คุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นนักศึกษาได้ ต้องมีศรัทธา ต้องมีสุขภาพดี ต้องไม่โอ้อวด มีมารยาท ต้องมีความเพียร และต้องมีปัญญารู้เท่าทันกิเลส ทางด้านศูนย์ฟื้นฟูศีลธรรมสิงห์บุรี ธรรมอุทยานบ้านแป้ง ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ถมดินเพื่อปรับภูมิทัศน์ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ ณ ศูนย์ฟื้นฟูศีลธรรมสิงห์บุรี ธรรมอุทยานบ้านแป้ง สาธุชนจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่า ถมดินเพื่อปรับภูมิทัศน์ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำโดยพระด็อกเตอร์จันทศรีโล ประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส เพื่อรองรับงานบุญใหญ่ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า และพิธีกล่าวคำถวายดิน โดยมีกัลยาณมิตรสุริสาวัชระวรชาติ และกัลยาณมิตรปาหนันนันชมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ สำหรับศูนย์ฟื้นฟูศีลธรรมสิงห์บุรี ธรรมอุทยานบ้านแป้ง เป็นสถานที่อบรมพระภิกษุสามเณร พร้อมทั้งใช้อบรมศีลธรรมสำหรับเยาวชน และทุกๆโครงการเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรม แก่พุทธศาสนิกชนในจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ร่วมกับทีมงานกัลยาณมิตรจังหวัดฉะเชิงเทราจัดค่ายคุณธรรมโรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ร่วมกับทีมงานกัลยาณมิตรจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวนกว่า 1,000 คน ณ หอประชุม 50 ปี โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งการจัดค่ายนี้ได้รับการสนับสนุนจากนายชาติชาย ฟักสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา พร้อมทั้งคณะครูและสภานักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนที่เข้ามาศึกษาใหม่ ได้ฝึกฝนตนเอง ด้วยการปฏิบัติความดีสากลใน 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย สำหรับบรรยากาศภายในค่าย นักเรียนได้ฟังธรรม เรื่อง ทาน ศีล ภาวนา กฎแห่งกรรม และความดีสากล จากพระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากล และศูนย์เพชรตะวัน หลังจากนั้นได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ ฐานห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องทำงาน รวมทั้งฝึกระเบียบแถว ระบบหมู่ และได้สั่งสมบุญด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 45 รูป และในช่วงท้ายโครงการผู้เข้ารับการอบรมได้ร่วมระดมความคิดในหัวข้อ โรงเรียนความดีสากล ซึ่งนักเรียนมีความตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งและดี และพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนต้นแบบความดีสากลต่อไปค่ะ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี จัดปฏิบัติธรรม และพิธีถวายสังฆทานค่ะ ภายในงานพระอาจารย์จักริดธีรมุโร นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกุสุมาสุขจันทร์ผลนำกล่าวคำถวาย ส่วนภาคบ่ายประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องความสำคัญของวันวิสาขบูชา และได้เชิญชวนสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ถวายโซลาร์เซลล์ในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้อีกด้วยค่ะ มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบ แต่งตั้งรองแม่กองงานพระธรรมทูต พร้อมด้วยพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆค่ะ ในการประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ อาคารหอประชุมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวงเป็นประธาน ในการนี้สมเด็จพระมหามุนีวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะแม่กองงานพระธรรมทูต ได้เสนอแต่งตั้งรองแม่กองงานพระธรรมทูตจำนวน2รูปได้แก่ พระวิสุทธิวงศาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอารามหลวง เป็นรองแม่กองงานพระธรรมทูตรูปที่1และพระพรหมมุนี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นรองแม่กองงานพระธรรมทูตรูปที่2สมเด็จพระพุทธชินวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลางเสนอ พระราชพิพัฒนโกสินทร์ ประสิทธิ์ปริยัติธารี ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเสวตฉัตร เจ้าคณะเขตคลองสาน ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเสวตฉัตร พระอารามหลวง ด้านสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ได้เสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดพระนารายณ์มหาราช จังหวัดนครราชสีมา ดังนี้ พระมหาสวรรค์ สุริจะธัมโม เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายเผยแผ่ พระมหาอุดม ฐานกโร เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายการศึกษา และพระครูใบดีกา พระศิลป์ ฐานทัตโต เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายสาธารณูปการ นอกจากนี้ยังได้เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาในเขตการปกครองหนตะวันออก ภาค 9 และภาค 10 ดังนี้ ภาค 9 พระครูสุวรรณประโชติ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณาราม เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พระครูสุวรรณธรรมทิติ เจ้าอาวาสวัดชัยทอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบัวคำ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด พระครูวันสิริธรรม เจ้าอาวาสวัดใหญ่พระเจ้า เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพระเจ้า อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนภาค 10 พระครูวิพัฒน์ธรรมสุนทร เจ้าอาวาสวัดหนองบักโทน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเบญจลักษ์ พระครูวิบูลย์ชินวงศ์ เจ้าอาวาสวัดปลาฝา เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสร้างถ่อ เขต 1 อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี พระครูสุนทรธรรมราม เจ้าอาวาสวัดบ้านโคก ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลกลางใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนทางด้านสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะรักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตได้เสนอแต่งตั้งพระครูวิมลยานอุดม ให้ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดมณีชนขันธ์ พระอารามหลวง ตำบลพรหมศาสตร์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เนื่องจากพระครูพรหมจริยาธร เจ้าอาวาสวัดมณีชนขันธ์ ได้ถึงแก่การมรณภาพ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในที่ประชุมมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งตามที่ได้เสนอมา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง กำหนดจัดอบรมครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ
เป็นระยะที่2ที่เราจะลงพื้นที่นะครับโดยมี
นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่า
ท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนา บดีนะครับท่านเป็น
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ประธานคณะทำงานนะครับในส่วนของ
ร่วมกับสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเอง
ได้กำหนดจัดอบรมครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีจำนวน 100 รูป ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ ณ ศาลาสัตมานุสรณ์ วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร โดยในวันที่ 23 พฤษภาคม เวลา 8:30 น.สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เมตตาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม สำหรับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับหลักสูตรการอบรมประกอบด้วย หลักวิชาการในแต่ละวิชา ตามหลักสูตรการศึกษาแผนกบาลีของคณะสงฆ์ตั้งแต่ชั้นประโยค 1 ประโยค 2 ถึงชั้นปริญญาธรรมประโยค 9 รวมทั้งเทคนิควิธีการสอน การใช้สื่อประกอบการสอน จิตวิทยาการสอน และการวัดผลประเมินผลเป็นต้น สำหรับครูสอนที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรในครั้งนี้ จะได้รับมอบใบวุฒิบัตร และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ตามบัญชีครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รวมทั้งได้รับการอุดหนุนค่าตอบแทนถวายเป็นรายปี โดยในปัจจุบันมีครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีตามบัญชีรายชื่อของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจำนวน 1,500 รูป โดยปฏิบัติหน้าที่สอนณสำนักเรียน สำนักศาสนศึกษาต่างๆทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ DMC News ก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างประเทศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งค่ะ โดยในวันนี้เรามีภาพกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศล ติดตามได้ใน World News ค่ะ
ด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศล ภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิเจริญภาวนา พร้อมทั้งได้เล่าปกิณกธรรมเรื่องความสำคัญของวันวิสาขบูชา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันอาราธนาศีลและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวีระวงศาวสุขนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายกัลยาณมิตรวีระวงศาวสุขเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุล และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องเหตุการณ์ได้มาซึ่งรัตนบัลลังก์และต้นไม้แห่งการตรัสรู้ธรรม ซึ่งประการแรกคือการสั่งสมบารมีทั้ง 30 ทัศที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์และการสร้างวิหารทานต่างๆอันเป็นเหตุให้ได้สถานที่รองรับการตรัสรู้ธรรมอีกประการหนึ่งคือการสร้างสวนและสระอันเป็นที่รื่นรมให้กับผู้คนพักผ่อนหย่อนใจหรือบุญการสร้างสวนสมาธิให้คนมาปฏิบัติธรรมก็จะเป็นเหตุให้ได้สถานที่ที่เหมาะสมแก่การนั่งทำความเพียรเจริญภาวนา วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีถวายคิลานะเภสัชภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรพงษ์พัฒน์และกัลยาณมิตรวชิราภรณ์พิลึกเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายกัลยาณมิตรอ่อนจันทร์อุดมสุขและกัลยาณมิตรสุนันท์สิริทัพเป็นประธานนำกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชจากนั้นทุกท่านได้น้อมนำคิลานะเภสัชถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนที่กัลยาณมิตรประเทืองทักกี้และกัลยาณมิตรอมรชาญจะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายโรงครัว 71 ปีพระเทพยานมหามุนีแล้วได้กล่าวคำอธิษฐานจิตร่วมกันโดยมีกัลยาณมิตรธนามารมพันธ์เป็นผู้นำกล่าวคำถวายจากนั้นได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระครูประหลัดพันนิธินิติพันโทเรื่องความสำคัญของการสร้างโรงครัว 71 ปีพระเทพยานมหามุนี
ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยค่ะ และในช่วงนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญสาธุชนทุกท่าน ร่วมงานบุญวันวิสาขบูชา ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ในวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป โดยภายในงานจะมีพิธีตักบาตร พิธีบูชาข้าวพระ พิธีอุปสมบท อุทิศชีวิตสามเณรปริยัติธรรม และพิธีจุดวิสาขประทีป เวียนประทักษิณ รอบมหารัตนวิหารคต สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมสร้างมหาทานบารมี ด้วยการร่วมสร้างโรงครัว 71 ปี พระเทพยานมหามุนี ซึ่งเป็นอาคารโภชนาการ หรือโรงครัว 2 เพื่อผลิตอาหารสำหรับเลี้ยงพระ และสาธุชนในงานบุญใหญ่โดยเฉพาะ ตามหลักการที่คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงได้มอบไว้ คือคนมาล้านก็เลี้ยงให้ได้ทั้งล้าน ร่วมสถาปนาโรงครัว 71 ปี พระเทพยานมหามุนี ถวายเป็นพุทธบูชา ในวันวิสาขบูชา วันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ ณ วัดพระธรรมกาย สอบถามได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ โอกาสสำคัญของชีวิตลูกผู้ชาย คือการได้บวชตอบแทนพระคุณบิดามารดา ขอเชิญนิสิตนักศึกษา ระดับปริญญาตรี อายุไม่เกิน 27 ปี เข้าร่วมโครงการอบรมธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 43 รับสมัครทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ ณ ห้อง SPDC สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083-443-3000 และ 097-240-0097 หรือค้นหาข้อมูลได้ที่ www.thammathayat.com ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญผู้รักในการฝึกฝนอบรมตนเอง เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมระยะยาว กับโครงการสมาธิแก้ว โครงการดีๆ กับช่วงเวลาที่ดีของชีวิต เพื่อการปฏิบัติธรรม และการฝึกฝนตนเอง ให้ดีพร้อมทั้งกายและใจ โครงการสมาธิแก้วรุ่นที่ 48 อบรมระหว่างวันที่ 5 ถึง 25 มิถุนายนนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-502-6664 หรือค้นหาข้อมูลได้ที่ www.pbd.in.th ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ทำเพื่อตนเองและพระพุทธศาสนา ขอเชิญผู้มีบุญมาร่วมเป็นกำลังสำคัญในทุกงานบุญ กับโครงการบัณฑิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลก รุ่นที่ 8 คุณค่าของชีวิตที่ไม่ใช่แค่ใบปริญญา รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ วันจันทร์ถึงวันเสาร์สมัครได้ที่มหารัตนวิหารคต 21 วันอาทิตย์ที่เสา N29 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082-790-7029 และ 087-502-6665 ค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ DMC News ลงแล้ว ดิฉันรัชดาโรจน์รุ่งเรือง พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ